นางสุนันทาและเจ้าหน้าที่ช่วยกันช่วยงูเหลือมยาวเกือบ 4 เมตร วันนี้ที่บ้านเลขที่ 150/7 หมู่ 8 ต.หัวรออำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณนี้กลายเป็นจุดสนใจของสื่อ และประชาชนทั่วไปเมื่อนางสุนันทาเจ้าของบ้านค้นพบว่าท่อระบายน้ำข้างบ้านมีสิ่งประหลาดเธอมองเห็น งูเหลือม ยาวเกือบ 4 เมตร นอนอิ่มๆพุงกาง ซึ่งถูกติดอยู่ภายในท่อน้ำตันอยู่เองด้วย นางสุนันทาจึงได้เรียกร้องความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน และเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอยุธยาเพื่อช่วยให้เจ้างูเหลือมนี้ได้ออกมาจากท่อน้ำตันโดยปลอดภัย หลังจากที่รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอยุธยาได้รีบเข้ามาช่วยเหลือพวกเขา ต้องใช้เวลากว่า 1 ชั่วโมงในการดึงงูเหลือมนี้ออกมาจากท่อน้ำตัน ซึ่งงูเหลือมขนาดใหญ่ความยาวประมาณเกือบ 4 เมตร ติดอยู่ภายในท่อน้ำตันอย่างแน่นหนา เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้เครื่องมือพิเศษ และมืออำนวยความสามารถเพื่อช่วยดึงงูเหลือมออกมาจากท่อน้ำตันหลังจากที่ได้ดึงออกมาแล้วพบว่า บริเวณท้องของงูเหลือมนี้มีลักษณะพองใหญ่เชื่อว่าอาจจะกำลังฟ้องเกิดลูกแมวอยู่ จึงจัดการนำงูเหลือมไปปล่อยให้กลับสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัย นางสุนันทาเจ้าของบ้านเล่าให้เราทราบว่าเธอตั้งใจออกไปข้างนอกบ้านไปแล้วกลับมาพบว่าท่อน้ำตันไม่ไหล ซึ่งเธอคิดว่าอาจเป็นเพราะท่อน้ำตันตัน จึงได้เรียกร้องความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเมื่อเพื่อนบ้านมาช่วยเปิดฝาท่อน้ำตันดูทุกคนก็ตกใจเมื่อพบว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่ติดอยู่ภายในท่อน้ำตัน และเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของสถานการณ์นี้จึงต้องโทรศัพท์แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอยุธยามาช่วยเหลือ ทั้งนี้เนื่องจากเธอเชื่อว่างูเหลือมอาจเป็นสัญญาณของโชคดีที่อาจนำโชคดีมาให้กับเธอและบ้านเลขที่ของเธอ จึงได้พาเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชคเผื่อจะถูกรางวัล การเป็นพยานของเหตุการณ์นี้หลายๆ คนก็เสนอความคิดเห็นว่าการช่วยเหลืองูเหลือมนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการเอาชีวิตของสัตว์ออกจากสถานการณ์ที่อันตรายแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ และความเอื้อเฟื้อของชุมชนที่ช่วยกันเข้ามาช่วยเหลือในเวลาที่จำเป็น การเป็นพยานของเหตุการณ์นี้หลายๆ คนก็เสนอความคิดเห็นว่าการช่วยเหลืองูเหลือมนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการเอาชีวิตของสัตว์ออกจากสถานการณ์ที่อันตรายแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ และความเอื้อเฟื้อของชุมชนที่ช่วยกันเข้ามาช่วยเหลือในเวลาที่จำเป็น ทั้งนี้เพื่อให้ความรู้สึกของคนในชุมชนได้รับการส่งเสริม และเกิดความเชื่อมั่นในความเป็นกลุ่ม และความร่วมมือกันอีกครั้ง การเป็นพยานของเหตุการณ์นี้หลายๆ คนก็เสนอความคิดเห็นว่าการช่วยเหลืองูเหลือมนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการเอาชีวิตของสัตว์ออกจากสถานการณ์ที่อันตรายแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ และความเอื้อเฟื้อของชุมชนที่ช่วยกันเข้ามาช่วยเหลือในเวลาที่จำเป็น ทั้งนี้เพื่อให้ความรู้สึกของคนในชุมชนได้รับการส่งเสริม และเกิดความเชื่อมั่นในความเป็นกลุ่ม และความร่วมมือกันอีกครั้ง การเป็นพยานของเหตุการณ์นี้หลายๆ คนก็เสนอความคิดเห็นว่าการช่วยเหลืองูเหลือมนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการเอาชีวิตของสัตว์ออกจากสถานการณ์ที่อันตรายแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่ และความเอื้อเฟื้อของชุมชนที่ช่วยกันเข้ามาช่วยเหลือในเวลาที่จำเป็น ทั้งนี้เพื่อให้ความรู้สึกของคนในชุมชนได้รับการส่งเสริม และเกิดความเชื่อมั่นในความเป็นกลุ่ม และความร่วมมือกันอีกครั้ง